สวัสดีค่ะ วันนี้สายทองก็จะพาไปเที่ยวชมวัดหงส์ทองนะคะ วัดหงส์ทองเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในกลางทะเลนะคะ เป็นวัดแห่งแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้สายทองก็จะพาไปชม ดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ระหว่างทางนั้นเราก็จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นะคะ อิ่มไม่อั้นเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยมากเลยค่ะ เนื่องจากเราหิวนะคะ เราก็จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ระหว่างนั้นเราก็จะเดินทางต่อนะคะ เดินทางต่อไปวัดหงส์ทองกันเลยนะคะ วัดหงส์ทองเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันเยอะมากมายก่ายกองเลยนะคะ เป็นวัดที่จัดตั้งอยู่ในกลางทะเลนะคะ ระหว่างนั้นเราก็จะไปชมกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ทางก็จะคดเคี้ยวคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ เนื่องจากมีทางเลี้ยวเยอะค่ะ ทางผ่านเข้าไปในวัดหงส์ทองก็จะมีร้านขายพวกสังฆทานต่างๆมากมายเลยนะคะ มีหลายๆร้านเลยนะคะ ถ้าใครเข้าไปแล้วก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือไปทำบุญได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราก็หาที่จอดรถกันนะคะ หาที่จอดรถ จอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินเท้าเปล่าเดินเข้าไปเลยนะคะ ค่อยๆเดินเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่จะเข้าไป ปูก็มีเยอะมากเลยนะคะ ไอ้ที่ดำๆอยู่บนโคลนในแม่น้ำนั้นคือปูทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ดินนะคะ มันคือปูนะคะ ปูทะเลค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้ชมซูมกันแบบเห็นๆนะคะ ว่ามันคือปูเต็มไปหมดเลยค่ะ ดำๆอยู่บนพื้นผิวโคลนนั้นนะคะ นั่นนะคะ เป็นปูทะเลนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำลดนะคะ น้ำลดเยอะมากเลยค่ะ น้ำลดแห้งเลยค่ะ ปก- ปกติมันจะขึ้นนะคะ เยอะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปทำบุญกันก่อนนะคะ เราก็เข้าไปทำบุญถวายสังฆทานนะคะ ทำบุญเสร็จแล้วเราก็เดินออกไปชมหอ ชมวิว ตรงกลางแม่น้ำทะเลนะคะ ระหว่างนั้นเราก็เดินสะพานไปนะคะ เป็นหอสูงค่ะ สามารถชมวิวเห็นทิวทัศน์ได้ทั่วถึงนะคะ กลางทะเลค่ะ ใครที่ไม่เคยมาก็สามารถเข้ามาแวะชมได้นะคะ อันนี้คือปูทะเลนะคะ ปูเยอะมากเลยค่ะ แต่ก่อนเคยเห็นชาวบ้านเขาจับปูแบบนี้แหละค่ะ ไปทอดกรอบขายนะคะ แต่ก่อนเคยซื้อทานอยู่ค่ะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ ระหว่างนั้นเราก็จะเดินไปขึ้นหอชมวิวนะคะ ด้านในก็มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้กันนะคะ อาจจะตาลายนิดนึงนะคะ เนื่องจากเราซูมให้ไวนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลาถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ ก็ให้เห็นกัน ให้ได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ วิวกว้างมากเลยค่ะ วิว ขึ้นไปด้านบนก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั้นเนี่ยแหละค่ะ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถชมวิวถ่ายรูปกลางทะเลได้เลยนะคะ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามมากเลยค่ะ สามารถมาแวะมาชมกันได้นะคะ พื้นอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่เราก็ยืนได้แค่ประมาณนี้แล้วถ่ายนะคะ เนื่องจากพื้นมันร้อนมากเลยค่ะ จึงไม่สามารถเดินรอบๆให้ชมได้นะคะ จากนั้นเราก็กราบไหว้เสร็จแล้ว เราก็เดินทางลงไปชั้นล่างนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับกันนะคะ นี่นะคะ วิวของวัดที่อยู่กลางทะเลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำลดเยอะมากเลยนะคะ น้ำลงนะคะ มาแต่ก่อนก็น้ำไม่ลงขนาดนี้นะคะ ครั้งนี้น้ำลงเยอะมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็กำลังเดินทาง ลงไปชั้นล่างนะคะ เราก็จะซูมให้มันไวๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้เดินทางกลับกันนะคะ คนก็มาเที่ยวชมเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศของทางวัดก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันเยอะมากเลยนะคะ น้ำแห้งมากเลยค่ะ เรามองไปเห็นเรือด้วยนะคะ เรือกำลัง เอ่อ เรือกำลังแล่นบนโคลนอยู่นะคะ ก็ยังงงและแปลกใจมากเลยว่าเรือมันแล่นบนโคลนได้ด้วยนะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ ระหว่างทางนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันนะคะ บนสะพานก็มีที่สถานที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปค่ะ ก่อนที่จะออกจากวัดก็มีพระให้กราบไหว้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะมายืนไหว้หรือกราบจุดนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับสมุทรปราการค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสายทองชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ